สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวทำคลิปของคนโสด คนโสดนะ โสดแบบโสดแบบโสด โสดแบบโสด อันนี้ปันจะอ่าน ตัวคุณ แล้วก็อันนี้ปันจะอ่านตัวเขา ฉะนั้นแล้วเนี่ย เหมือนปันตั้งใจว่าจะทำเป็นแบบคล้ายๆกับพอดแคสต์ก็ได้ หรือการที่เล่าเรื่องเล่านิทานก็ได้ คือตั้งใจจะทำแบบนั้น เหมือนอยากจะ ล้างความคิดให้กับลูกดวงที่ มีความคิดฝังว่าตัวเองไม่คู่ควรที่จะ มีความรัก ไม่เจอความรักที่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปันไม่ซีเรียสกับคำทำนายของตัวเองด้วย ฉะนั้นแล้ว อย่าซีเรียสกับปันนะ <laughs> นึกออกใช่ปะ คืออยากตั้งใจทำอันเนี้ยมานานมากแล้ว แล้วก็ล่าสุดมีลูกดวงใน YouTube เนี่ยแหละ อยากให้ทำชื่อว่าอะไรนะ เนื้อคู่อะไรตุงันตุงันน่ะ ใครถ้าเกิดฟังคลิปนี้อยู่ช่วยอธิบายคำนั้นให้ปันฟังหน่อย ปันฟังแล้วก็แบบก็น่าจะเป็นคู่ที่ดีอยู่นะ อะไรงันงันเนี่ย นะคะ จุดประกายให้ปันพอดีเลย ขอบคุณคอมเมนต์คนนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเริ่มจากอันไหนก่อนดี เดี๋ยวอาจจะอธิบายก่อน อันเนี้ยจะเป็น affirmation การที่ทำให้เรา up level คุณค่าตัวเองแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาไว้เปิดท้ายๆนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ฝั่งคุณ อันนี้ฝั่งเขา โอเค เดี๋ยวก่อน เรามาเริ่มที่ไพ่ Love Romance ก่อนนะคะ ปันบอกแล้วนะ ปันยังไม่ซีเรียสกับคำทำนายตัวเองอันนี้เลย ก็ เหมือนฟังนิทานก็ได้ค่ะ เหมือนฟังแบบ อะไรบวกๆก่อนนอนหรือระหว่างวันที่คุณสะดวกชมอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ โอ้ ก่อนเลย ก่อนหน้า อีกขอเท้าไปก่อนหน้าก่อน คุณอาจจะเจอกับคนที่ ไม่ได้ให้เกียรติคุณ ไม่ได้ให้เกียรติคุณ ไม่ได้ สนใจความรู้สึกคุณเลย คิดอยากจะทำอะไรก็ทำ คิดอยากจะมาก็มา คิดอยากจะพูดอะไรก็พูด คิดอยากจะไปก็ไป หรือ ไม่ได้เจอคนที่ให้ความเคารพคุณ แล้วมันทำให้ ในบางคนนะคะ ก่อนหน้าอาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่มันมีความสงสัยอยู่ตลอดเวลา แต่ที่แน่ๆไม่ได้รับการปฏิบัติที่เป็นการให้ความเคารพ ต่อตัวคุณ ทีนี้ในตอนนี้ตัวคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณไม่รีบค่ะคุณไม่รีบในเรื่องของ ความรัก คุณรอได้ คือคล้ายๆกับไม่รีบคว้าน้ำเหลวอะไม่รีบคว้าใครก็ได้เข้ามาในชีวิต คือบางทีอะ ในใจเรามันเหมือนกับแบบว่า เฮ้ยรออีกนิดเธอกำลังจะเจอความรักที่ดีแล้วคุณกำลังจะได้พบ คนรักที่ คุ้มค่าแห่งการโสดคุ้มค่าแห่งการที่คุณ ถนอมตัวเองมา หลายคนในตอนนี้เริ่มกลับมา รักตัวเองมากยิ่งขึ้นรักตัวเองแบบที่ไม่ใช่แค่หาเสื้อผ้าใส่เพื่อหาเสื้อผ้าสวยๆใส่หรือแบบรักแค่ภายนอกแต่คุณรักภายในที่มันเป็นด้านที่คุณไม่ชอบด้วย คือไม่รีบอ่ะ ทีนี้ไพ่คอมมิสคุณกำลังจะได้เจอกับคนที่ เขาพร้อมที่จะจริงจัง พร้อมที่จะทำตามคำพูด ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีการรอไม่ใช่แบบเร็วๆคือไม่ใช่เร็วๆนี้ที่จะ เป็นคนแบบนี้เข้ามาซึ่งอยู่ที่ตัวคุณด้วย เหมือนกับไพ่อยากจะบอกว่าใครรอความรักที่ดีอยู่มันคุ้มค่านะคะ ตัวคุณในตอนนี้เป็นยังไง10ไม้เท้า ลืมหยิบฝั่งเขาแป๊บนึง ในช่วงนี้หลายคนมีความ เหนื่อยไหม คืออาจจะมีเรื่องที่ตัวเองจะต้อง รับผิดชอบหลายๆอย่างจะต้องจัดการหลายๆอย่างคุณเลยไม่รีบในเรื่องของการมีความรักด้วย อยากจัดการตัวเองให้ดีก่อนคือมีการ ทุ่มเทให้กับการทำงานมากๆอยากเอาเวลาของตัวเองที่ตอนนี้ตัวเองมี เอาไปทุ่มให้กับการทำงาน มีความเหนื่อยบ้างมีความล้าบ้างตามธรรมดา พลังงานของเขา ในช่วงนี้รายจ่ายเขาเยอะ ไม่รู้ใครเหมือนกันคนที่คุณรอเนี่ย รายจ่ายเขาค่อนข้างเยอะ หรือเขาจะเป็นคนที่ ชอบมีคนมาขอความช่วยเหลือ เขาอาจจะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็คือมีหน้าที่การงานที่ดีแหละ การเงินดีแหละ ไม่นั้นก็ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้หรอก เป็นคนที่จิตใจดีค่ะ เป็นคนชอบทำบุญแบบนี้ด้วยก็ได้ หรือเป็นผู้ให้ ขอขยาย10ไม้เท้าของคุณหน่อยนะคะ ขยาย10ไม้เท้าของคุณสัก4ใบ6ดาบ6ดาบ คุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเนาะ ราชาถือถ้วย อัศวินถือไม้เท้า6ถ้วย6ถ้วย ถ้าถามถึง6ถ้วยบางคน เดี๋ยวนะเด็กถือไม้เท้า คุณเคยอยากทำอะไรบางอย่างที่ คุณ เคยคิดจะทำแต่ไม่ได้ทำอ่ะ อยู่ในช่วงการเรียนรู้อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมันรู้สึกว่ามันล่าช้าไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ เอาจริงๆเดี๋ยวจะมีคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณน่ะ เข้ามานะ ในจังหวะที่ คุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ ความรักเลย ยังไม่พร้อม หยุดอยู่ที่ใครตัวคุณนะ ยังอยากทำตามความฝันความปรารถนาของตัวเองอยู่ ในฝั่งของเขา เป็นยังไง 5เหรียญ 5ไม้เท้า 7ไม้เท้า 10ดาบ 8เหรียญ เขา เหมือนคนที่ เคยไม่มี เคยขาด เคยล้มเหลว แต่8เหรียญของเขา แล้วเขาว่าเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆ คือคุณเห็นไพ่กันหรือเปล่าเดี๋ยวนะ เป็นคนขยัน มากๆ เขาสามารถพลิกวิกฤต ในชีวิต เป็นโอกาส ก่อนที่เขามาเจอคุณน่ะ เขาเหมือนกับคนที่ เจอเรื่องราว หนักๆในชีวิตมา แล้วกอบกู้ตัวเอง ด้วยความขยัน เขาเหมือนเป็นคนที่น่าจะโสดนานมากๆคือไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเลยเพราะ มีปัญหาชีวิตเข้ามาให้เขาต้องแก้ให้เขาต้องไฟให้เขาต้องต่อสู้ให้เขาต้องดิ้นรน แต่เรื่องราวร้ายๆมันจบลงไปเพราะ เขาเป็นคนที่ มีความอดทน เพียรพยายามมานะ เรียงคำถูกไหมเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูง8เหรียญเป็นคนที่ทำอะไรซ้ำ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 แบบจนคนอื่นอะล้มเลิกไปละแต่ตัวเขายังทำอยู่แล้วทำจนเกิดเงินเกิดทองเกิดความสำเร็จเกิดความราบรื่นในชีวิต คล้ายๆกับ นิสัยชาว ราศีมังกรแต่อันนี้ปันไม่ได้ ระบุเจาะจงนะว่าเขาเป็นมังกรมังกรจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงเขาเป็นคนดุด้วยนะ มีความเป็นผู้นำ ใครอยากมีความมั่นคงในชีวิตให้ไปคบกับชาวธาตุดินเพราะชาวธาตุดินเขาจะ คิดแต่เรื่องความมั่นคงในชีวิตเวลาส่วนใหญ่เขาจะให้กับหน้าที่การงานเป็นหลัก ขยายความในตัวคุณนิดนึงในตัวคุณเนี่ยปันมองเห็นตัวคุณ ผ่านความกดดันมาเหมือนกัน ผ่านเรื่องราวที่คุณจะต้องพยายามต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองแบบนี้ด้วยก็ได้ เคยอยู่ในจุดที่ทุกข์ที่สุด แล้วอาจจะเป็นในเรื่องของธรรมะ หรือการดูดวงหรืออะไรก็ได้ฮิวคุณขึ้นมา ทำให้คุณมีความกล้ามากยิ่งขึ้นกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าทำตามสัญชาตญาณของตัวเองคุณรู้สึกว่า คุณอยากก้าวไปข้างหน้าคุณไม่สามารถที่จะอยู่จุดเดิมที่เดิมได้แล้วจริงๆคุณเหมือนพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้เหมือนอยากออกจากนอกกรอบที่ ตัวเองเคยตั้งเอาไว้ แล้วคุณกับเขามาเจอกันได้ยังไง ห้าไม้เท้า เดี๋ยว Justice Strength สถานการณ์ที่พาให้ไปเจอมันจะมีคนเยอะนิดนึง ฝั่งเขาล่ะ อัศวินถือไม้เท้า Hierophant ตัวเขามีการเปลี่ยนแปลง เจ็ดดาบ เขาขอคำปรึกษาเรื่องอะไร ควีนถือดาบ โอเค สถานการณ์ที่คุณได้เจอกับเขาอะ มันเหมือนกับ ตัวคุณ ไปรับรู้ปัญหาชีวิตของเขา ขอเปิดเพิ่มอีกไปในฝั่งคุณก่อนดิ ปันขอขยาย5ไม้เท้าหน่อย ควีนถือเหรียญ The Magician คือเอาอย่างนี้ มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ พอ The Magician มา มันเป็นเหตุการณ์ที่คาดเดาไม่ได้อะ เหมือนมีจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ จูงมือเขามาให้เจอคุณ หรือดลจิตดลใจให้คุณ เจอเขา คือตัวคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันจะไปแก้ปัญหาอะไรใครเขาได้ แต่จังหวะนั้นมันเป็นเรื่องของเขาอะมันเป็นเรื่องที่คุณพอมีความรู้ มีความสามารถ ปรึกษาได้ ปัญหาของเขาอะปันจะเห็นในเรื่องของThe Tower 10 เหรียญ เป็นเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีกแล้วอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนที่คุณจะเจอคนนี้คุณจะเจอสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง เหตุการณ์ไม่คาดคิดคือ คล้ายๆกับ ตัวเขาอะเหมือนไปไว้ใจคนผิด เหมือนไปไว้ใจคนผิดเนี่ยแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความรักถูกหักหลังหรือเรื่องความรักนะคะเหมือนไปไว้ใจคนผิดแล้วตัวคุณน่ะ อาจ สามารถมีศักยภาพที่จะช่วยเขาได้เพราะคุณเคยโดน แล้วเหมือนคุณเข้าใจเขาอะ สมมุติเลยนะ เขาโดนโกง แล้วตัวคุณน่ะ มี ความรู้ ในตรงนั้น คือมันเหมือนกับตัวคุณให้คำปรึกษาเขาได้อะค่ะ คือคุณเข้าใจในสิ่งที่ เขาเกิดขึ้น มันจะเป็นออกแนวแบบนี้นะ เป็นเกี่ยวกับการปรึกษาในเรื่องของการงาน ที่คุณรู้ ลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไง ราชาถือไม้เท้า ควีน โอ้ 7เหรียญ อัศวินถือถ้วย เขาเป็นคนบ้างานมากๆอ่ะ ปันน่ะจะบอกว่าเด่นไปในเรื่องของเจอกันจากการทำงาน การปรึกษาหารือ หรือแม้กระทั่งงานอดิเรก ไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่ชอบเหมือนกัน แล้วพูดคุยกันก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้ ทำให้ได้พูดคุยกันนะ เขาจะเป็นคนที่หนึ่งเลย บ้างานบอกไปแล้ว จะเป็นคนที่ดูแล รูปร่าง ของตัวเขาเองเป็นอย่างมาก เป็นคนที่พิถีพิถันในเรื่องของความสะอาดการแต่งตัว มีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงในความรู้สึก เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของการงาน คือไม่ได้เป็นคนโลเลอะค่ะ จะเป็นคนที่คิด ก่อนพูด แล้วก็คิดก่อนทำ ตัวเขาเป็นคนที่ฉลาดในการลงทุนนะ สมมุติว่าเขาจะลงทุนลงแรงในเรื่องของความรัก เขาจะคิดพิจารณาแอบดูคุณอยู่นานเลย แต่อีกในหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจ แล้วก็ เซนซิทีฟด้วยนะ ในตอนที่คุณเจอกับเขา คุณรู้สึกยังไงกับเขา ขอดูหน่อย The Sun คุณรู้สึกว่าคนนี้ดูร่าเริง คนนี้ดูร่าเริงทั้งที่ มีปัญหาอยู่ แล้วคุณน่าจะชอบคนที่ยิ้มง่ายหัวเราะง่าย ก็เลยเหมือนเป็นแรงดึงดูดอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกัน แต่คุณน่ะในตอนแรกคุณจะ ขาดความมั่นใจนะ เพราะเดอะซันคือเขาในสายตาคุณคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ ต้องมีตัวเลือกเยอะแน่เลย หรือแบบคุณไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ The Wheel of Fortune เหมือนเขามาขอคำแนะนำจากคุณจริงๆอะ แล้วคำแนะนำของคุณน่ะ คำพูดของคุณน่ะ มันไป ทำให้เขาแก้ไขสถานการณ์ที่เขาเจออยู่ได้ บางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคำพูดจากไลฟ์โค้ช บางทีมันเป็นคำพูดที่แบบ ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันเอาไปแก้ปัญหาเขาได้อะค่ะ คุณรู้ว่าเขามีปัญหาจริงๆด้วย แล้วปัญหานั้นคุณเคยผ่านมันมาแล้ว ไม่จำเป็นความรักนะ คุณเองคุณก็ดูเชิงเขานานเหมือนกันนะ เพราะคุณจะไม่รีบ ลงใจอะ แล้วตอนที่เขา คุยกับคุณ เขารู้สึกยังไงเรามาดูกันนะ สี่ถ้วย ตอนแรกคุณดูเหมือนเมินๆเขา หนึ่งเหรียญ คุณเป็นคนเก่งอะ เป็นคนที่แบบ โอเคเลยสำหรับเขาเป็นคนขยัน พอเขาเป็นคนขยันเขาก็เลยชอบคนขยันเหมือนกัน ตอนแรกเขาจะเหมือนเดาคุณไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยกล้าพูดกล้าคุยกับคุณ บางทีก็คิดว่าหรือคุณมีตัวเลือกหรือมีคนของคุณอยู่แล้ว หรือมีช้อยอะไรอย่างเงี้ย เด็กถือไม้เท้า คุณ เพราะว่าคุณแบบ เด็กถือไม้เท้าดู friendly ด้วยก็ได้ หรือแบบมีเพศตรงข้ามรู้จักเยอะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณ Temperance จะ Love ตอนแรกคุณจะไม่ชอบคนนี้หรอก คุณเหมือนกับคนที่แตะเบรกตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยแบบแตะเบรกแบบว่า เฮ้ย เขาดูมีอะไรบางอย่าง แต่ ฉันไม่ค่อยไว้วางใจคนคนนี้เลย แต่พอคุณได้พูดคุยกับเขาอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า เขามีอะไรให้คุณน่าค้นหาเยอะ มากๆ แล้วพอยิ่งคุณคุย คุณจะยิ่งติดในรอยยิ้มของเขา เพราะ มันเหมือนกับเวลาคุณได้พูดคุยกับเขาอ่ะ เขาจะชอบฟังเรื่องราวต่างๆที่ คุณเล่าให้เขาฟัง หรือแชร์ให้เขาฟัง และตัวเขาเองก็เหมือน แชร์ เหมือนแชร์กันไปแชร์กันมาในเรื่องราวชีวิต แต่คุณจะแตะเบรกบ่อยมาก The Star ราชาถือดาบ The Empress คือคุณถูกสเปคเขาเลยแหละ ถูกสเปคเขามากๆ แต่มันมี8ดาบ คือตอนคุณแตะเบรกอะ มันจะเป็นช่วงที่เขานิ่ง แล้ว คนเราทุกคนอาจ จะมาเจอกันในช่วงที่ มีปัญหาตัวเขาก็เริ่มมีปัญหาเข้ามาเหมือนกัน แต่คุณน่ะ The Empress คุณไป ให้ความช่วยเหลือเขา แต่ที่แน่ๆไม่น่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน เป็นในเรื่องของการให้กำลังใจแบบนี้ด้วยก็ได้ เพราะ The Star สิ่งที่เขาได้รับจากคุณคือ คุณไม่ซ้ำเติมในสิ่งที่เขาทำพลาด ในสิ่งที่เขาลงทุนผิดพลาดแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ หรือ มันจะเป็นอีกในหนึ่งอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของเขาในที่ทำงานของเขาอะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ จะลงเอยกันแบบไหนนะ พากันเข้าป่า เพื่อนนำมา เพื่อนนำมา การแต่งงาน เอาจริงๆแล้วถ้าความสัมพันธ์นี้คุณได้เจอที่ปรึกษาส่วนตัวของคุณที่ดี ความสัมพันธ์นี้จะไปถึงขั้นการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ได้ แล้วเขากับคุณน่ะ คุณจะเข้าได้กับเพื่อนของเขา เพื่อนของเขาก็จะเข้าได้กับคุณ หรือคนในครอบครัวบุคคลในครอบครัวด้วย จะเป็นเหมือนตัวยุอ่ะ ตัวยุ เอ้ย คบกันเลย คบกันเลย ประมาณนี้ <laughs> น่ารักดีเนอะ โอเค ไปถึงการแต่งงานได้ แต่ว่า ข้อไพ่ใบเนี้ย ไพ่ใบนี้ค่ะ เดี๋ยวปันจะเอาให้ดู ในตามเอกสารคู่มือของไพ่เนี่ย เขาจะมี ในเรื่องของการระวังด้วยก็คือ เจอ โค้ชผิดชีวิตเปลี่ยนชีวิตความรักเปลี่ยน นึกออกใช่ไหมฉะนั้นแล้วเวลาจะ เลือก ใครเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของความรักเหมือนในเรื่องของการเงินล่ะค่ะ เลือกดีๆหน่อยดูดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณเจอโค้ชถูกคือไปถึงขั้นแต่งงานค่ะยังไงก็ถึงขั้นการแต่งงานเพราะไพ่ใบแรกก็ขึ้นมันคือคุ้มค่าที่จะรอคอย ตอนนี้เขาถึงอยู่ไหนแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ไหนละ อยู่บนไหนของแผนที่ประเทศไทย เขากำลังจบหนึ่งดาบ The Devil กำลังจบวงจรกรรมของเขาค่ะ อยู่ไหนแล้วราชินีถือถ้วยเดี๋ยวคุณจะได้เจอตอนเดือน เดี๋ยวนะ มีนา พฤศจิกากรกฎาเฮ้ยย้อนไปปะ มีนากรกฎาพฤศจิกาเดี๋ยวคุณจะได้เจอเขา หรืออีกในหนึ่งจะเจอกันจากสถานที่ใกล้น้ำใกล้น้ำหรือมีน้ำอยู่ด้วยหรือคุณกินน้ำอยู่ นะ เรามาดูราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ปานาอยากให้เน้นไปที่ลัคนากับดาวศุกร์ ของ เขา ไม่ก็คุณ ธาตุดินพฤษภมังกรกันเอ๊ะเมื่อกี้ในคลิปปันบอกอยู่นะว่าถ้าจะ เอามั่นคงในเรื่องของ ความรัก หน้าที่การงานเนี่ยไปดูชาวธาตุดินพฤษภมังกรกัน ธนู สกอร์ปิโอ สกอร์ปิ พิจิกพิจิก มีน เมษ มีน้ำกับไฟนะเนี่ย เมถุน จะมีไม่ energy ฝั่งคุณกับฝั่งเขาเนี่ย สังเกตได้ ในตอนช่วงปีปลายปี65จนถึงกลางปี66สะบักสะบอมมากๆแต่ตอนเจอกันมันจะเป็นการหลุด จากวงจรกรรมทั้งหมด โอเคนะคะ เดี๋ยวปันจะค่อยๆพัฒนาในการเล่าเรื่องของคนโสดตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นเหมือน คล้ายๆกับเปิดที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาสักเท่าไหร่ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า แต่คนเนี้ย คุณจะเป็นคนที่ส่ง คุณจะมีอิทธิพล ต่อความรู้สึกของเขามากๆ จากคนที่แบบว่า ค่อนข้างปิดใจอะในตัวของเขาอะ เพราะ มันเหมือนกับเขาไม่อยากไว้ใจใคร อีกแล้วด้วยก็ได้นะ เขาอาจจะมีเป็นคนที่ อายุน้อยกว่าคุณ หรือ ต่างชาติก็ได้นะ ต่างชาติก็ได้ เป็นคนดื้อเงียบอยู่เหมือนกันนะนี่ ถ้าไม่ได้อายุน้อยกว่าคุณคือ จะเป็นคนที่มีนิสัยเด็กๆสักหน่อยอะเพราะว่าอะไรเวลาทำงานเขาอะ เขาจะเหมือนคนที่สองบุคลิกนึกออกปะเวลาทำงานคือพี่แกจริงจังมากแต่เวลาเลิกงาน หรือไม่ได้ทำงานเขาจะเหมือนเด็กคนนึงอะ แต่เป็นเด็กดีเป็นเด็กดีอยู่ค่ะไม่ได้เด็กแบบ งี่เง่าเอาแต่ใจอะไม่ใช่เด็กแบบนั้นโอเคนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอให้ทุกๆคนมีแต่คำว่าความสุขความสุขสมหวังไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนค่ะ